สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนนะครับเกี่ยวกับการนำภาพกราฟิกจากเว็บไซต์กราฟิกต่างๆนะครับนำมาทำให้มันเคลื่อนไหว โดยใช้เทคนิคการใช้ Bone Tool นะครับของโปรแกรม Adobe Animate นะครับขั้นแรกนะครับเราก็จะเข้าไปหาภาพกราฟิกนะครับจากเว็บไซต์ต่างๆก่อนนะครับ ซึ่งเราอาจจะสามารถหาได้จากเว็บไซต์ที่มีการให้บริการภาพกราฟิกต่างๆ ฟรีนะครับ หรือบางครั้งเราอาจจะต้องมีการชำระค่าบริการหรือซื้อลิขสิทธิ์มาเพื่อนำภาพเหล่านั้นมาใช้นะครับ เว็บหนึ่งนะครับที่ครูจะแนะนำให้นักเรียนไปโหลดใช้ภาพกราฟิกที่เขาอนุญาตให้ใช้ในการศึกษาฟรีนะครับ โดยชื่อเว็บนี้ชื่อว่าเว็บ Freepik นะครับ นักเรียนก็สามารถพิมพ์ใน Google แล้วพิมพ์คำว่า FREEPIK Freepik ได้เลยนะครับ ในที่นี้นะครับคุณครูจะเอานะครับภาพของคนมาทำภาพเคลื่อนไหวนะครับ โดยเป็นท่าของคนวิ่งนะครับ โดยครูจะเมื่อครูลงใช้สมัครใช้บริการกับเว็บ Freepik โดยใช้บัญชี Gmail แล้วนะครับ ในช่องการค้นหาครูก็หาคำใบ้นะครับ หรือคำที่เราต้องการจะสืบค้นครูใช้คำว่า run ซึ่งแปลว่าวิ่งนะครับ แล้วก็คำว่า lady ซึ่งเป็นภาพผู้หญิงนะครับ เพราะว่าครูต้องการจะให้เป็นภาพตัวละครผู้หญิงวิ่งนะครับ จากนั้นครูมาเลือกหมวดหมู่ภาพเป็นเวกเตอร์นะครับ ก็คือว่าเราจะเลือกภาพที่มีลักษณะเป็นเวกเตอร์ ซึ่งสามารถทำงานได้กับโปรแกรม Adobe Animate นะครับ แล้ว license เราเลือกโหมดฟรีนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดค้นหานะครับ พอเราได้ภาพที่ต้องการแล้วเราก็กดเข้าไปครับ ในที่นี้คุณครูจะเลือกภาพนี้เข้ามานะครับ จากนั้นเมื่อเป็นภาพที่ฟรีเราก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โดยเราเลือกโหมดว่าฟรีดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าดาวน์โหลดไฟล์ออกมาเป็นไฟล์ zip เราก็สามารถคลิกขึ้นมาแล้วเปิดยังตำแหน่งไฟล์ได้โดยกด Show in Folder นะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ของไฟล์ขึ้นมานะครับ เป็นไฟล์ zip หลังจากนั้นเราต้องแตกไฟล์ก่อนครับ โดยคลิกขวาแล้วเลือกคำว่านะครับแยกไฟล์นะครับ แยกไฟล์ หลังจากแยกไฟล์แล้วปั๊บ กดโอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ที่แยกมาครับ นี่ครับ มีชื่อว่า People Character Doing Sport Collection คลิกเข้าไปครับ ก็จะมีไฟล์นะครับอยู่ 2-3 รูปแบบนะครับ ภาพเวกเตอร์ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะมีไฟล์ให้เป็นไฟล์ Adobe Illustrator ที่ต้องใช้โปรแกรม Adobe Illustrator แก้ไข หรือเป็นไฟล์แบบ EPS ซึ่งก็ต้องใช้โปรแกรม Adobe Illustrator นะครับในการแก้ไขเหมือนกัน หรือบางครั้งอาจจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ 2 ไฟล์ประเภทนี้นะครับ ให้เราเลือกใช้ ในที่นี้ครูกดประเภทไฟล์ที่สามารถเปิดได้ด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator โดยตรงนะครับ คลิกเลยครับ หลังจากนั้นคอมพิวเตอร์ก็จะดึงโปรแกรม Adobe Illustrator ขึ้นมาทำไมเราถึงต้องใช้โปรแกรม Adobe Illustrator ในการจัดการครับ เพราะว่านะครับ เราจะต้องใช้โปรแกรมนี้ในการแยกส่วนชิ้นงานก่อนที่เราจะนำไปลงนะครับ เห็นไหมครับ โปรแกรม Adobe Illustrator ก็จะเมื่อเราคลิกแค่ด้านนอกก็จะเห็นจำนวนเส้นทั้งหมดนะครับ เส้นทั้งหมดที่เขาวาดขึ้นมานะครับ แต่พอเราดับเบิลคลิกไปข้างในนะครับ เราก็จะสามารถเห็นชิ้นส่วน ของชิ้นงานนะครับ ที่แยกเป็นส่วนๆไว้ให้นะครับ เราก็สามารถ คลิกดูได้ครับว่าแต่ละส่วนมีส่วนไหนส่วนอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปใช้งานเราจะต้องทำการ ungroup เพื่อให้มันแบ่งชิ้นส่วนของตัวละครเป็นชิ้นชิ้นก่อนนะครับ ข้อสำคัญในการจะนำภาพตัวละครสำเร็จรูปไปใช้ในการเคลื่อนไหวนะครับ ข้อสังเกตคืองานชิ้นนั้นหลังจาก ungroup หรือแยกการจัดกลุ่มแล้วนะครับ เขาจะต้องมีการแบ่งชิ้นส่วนนะครับ ของอวัยวะอย่างน้อยเช่นขา นะครับ ขา หรือแขนนะครับ อย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเราเขียนว่าเขายังแบ่งเป็นแขนขายังไม่ชัดเจนเราก็ใช้วิธี ungroup ไปเรื่อยๆนะครับ ungroup ไปเรื่อยๆนะครับ ungroup ไปเรื่อยๆโอเคครับ ungroup ขึ้นมาเรื่อยนะครับก็จะเห็นว่าภาพเขาเริ่ม มีการแบ่งแขนขาอย่างชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ ungroup มาเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ หรือภาพอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ทำได้หมดนะครับทำได้หมด โอเคนะครับ วันนี้ครูจะยกตัวอย่างการขยับแข้งขยับขาอย่างคร่าวๆก่อน เนื่องจากว่า ถ้าเราเอาตัวละครชิ้นนี้ไปนะครับ คือส่วนกางเกงเนี่ยมันไม่มีการขยับตามขา ซึ่งทำให้มันขยับยากนิดหนึ่ง ดังนั้นวันนี้เราจะสาธิตเฉพาะ ส่วนที่ขาขยับเพียงเล็กน้อยนะครับ ให้เห็นว่าเขามีการขยับท่าทางอย่างง่ายก่อนนะครับ ก็คือจะใช้ส่วนนี้ขยับ ส่วนด้านขอบกางเกงเนี่ยอาจจะไม่ขยับ เพราะว่าเขาไม่ได้วาดชิ้นงานติดบาขาด้วยนะครับนี่คือข้อสังเกตนะครับ ถ้านักเรียนสามารถหาชิ้นงานที่ส่วนตรงเนี้ยนะครับ ตรงน่องขาเนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวกันได้เลยนะครับ มันก็ยิ่งทำแอนิเมชันง่าย แต่อย่างภาพตัวอย่างนี้มีข้อจำกัดตรงที่ว่า มันติดที่ขากางเกงนะครับ เราไม่สามารถขยับขากางเกงไปได้ หรือถ้าขยับได้ก็ต้องมีการแยกส่วนเพิ่มอีกนะครับ ซึ่งเวลาในการสอนไม่พอ เอาเป็นว่า วันนี้เอาแค่ขยับขายืดเข้ายืดออกเป็นตัวอย่างก่อน แล้วนักเรียนค่อยไปปรับประยุกต์ทีหลังนะครับ เดี๋ยวครูจะกด Ctrl Z เพื่อกลับไปสู่โหมดเดิมนะครับ รูปภาพเดิม ตอนนี้ขาแยกส่วนแล้วนะครับ ครูกด ungroup นะครับ ungroup นะครับ ungroup จนนะครับ ungroup จนมันแยกชิ้นส่วนได้เป็นส่วนตัวนะครับ หัว แขนทั้งสองข้าง แล้วก็ขาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นครูก็ crop งานครับ crop งานนะครับ crop งาน เอาเฉพาะที่เราใช้งานจริงนะครับ ส่วนนี้นะครับ crop งาน จากนั้นคลิกขวานะครับ หรือถ้าคำสั่ง Copy ไม่มีนะครับ ให้เราเลือกคำว่า Ctrl C ครับ Ctrl แล้วกด C ค้างไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยมือเป็นคำสั่ง Copy นะครับ จากนั้นเราจึงจะเปิดโปรแกรม Adobe Animate ขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับ พอเรากดโปรแกรม Adobe Animate ขึ้นมานะครับ เราก็จะเข้าสู่หน้าการสร้าง stage เลือกขนาดไฟล์ก็กดขนาด 1280 x 720 แล้วก็กด Create สร้างเลยนะครับ จากนั้นเมื่อกี้เรา Copy งานเอาไว้แล้วใช่ไหมครับ เราแค่คลิกตรง stage ที่ว่างนะครับ แล้วกด Ctrl V นะครับ หรือคำสั่ง Paste นะครับ รอสักครู่นะครับ เขาก็จะถามว่าต้องการจะ paste ไฟล์เป็นแบบไหน ให้นักเรียนเลือก 3 อันนี้เท่านั้นนะครับ Paste using AI file importer preference แล้วก็ติ๊กตรง apply recommend import setting to resolve incompatibility แล้วก็ maintain layer คือพยายามรักษาสภาพ layer จากไฟล์เดิมให้ได้มากที่สุด ก็คือต้องติ๊ก 3 อันนี้นะครับ กดโอเคครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นไฟล์แยกส่วนมาให้อย่างนี้ใช่ไหมครับ เรายังไม่ต้องดึงส่วนออกนะครับ ให้นักเรียน crop ชิ้นงานทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วคลิกขวาเลือกคำว่านะครับ convert to symbol เพราะว่าตอนนี้เราจะทำแอนิเมชันแขนขาขยับใช่ไหมครับ เราจะต้องแปลงมันเป็น convert to symbol ก่อนนะครับ ครูตั้งชื่อว่าคนวิ่งแล้วกันนะครับหลังจาก convert to symbol แล้วชิ้นงานเขาจะรวมเป็นชิ้นเดียวกัน ไม่ต้องตกใจนะครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้าไปทำงานใน symbol นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นรูปเขียนว่า symbol นะครับ มันจะสามารถนะครับจัดการชิ้นส่วนชิ้นต่างๆ ของตัวละครนี้ได้เหมือนเดิมครับ ครูดับเบิลคลิกครับเพื่อคลิก 2 ครั้งอย่างรวดเร็วนะครับ ดับเบิลคลิก เห็นไหมครับ มันเข้ามาใน symbol แล้วครับ ชื่อว่าคนวิ่ง แล้วก็จะมีส่วนต่างๆ แยกให้เราใช่ไหมครับ แต่คราวนี้พอเราต้องการจะแยกส่วนต่างๆ ที่เขาแยกให้เนี่ย แบ่งเป็น layer ต่างๆ โดยอัตโนมัติ เราจะต้องเลือกชิ้นงานทั้งหมดนะครับ แล้วเราใช้คำสั่งดังนี้ครับ กดค้างนะครับ Control Shift แล้วก็ปุ่ม D ครับ อีกครั้งนะครับ กดปุ่มค้างไว้ Ctrl ค้างไว้ครับ Shift ค้างไว้ แล้วก็กดปุ่ม D ครับ เห็นไหมครับว่าจะมีการแบ่ง layer ออกเป็นส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ เราอยากรู้ว่าแต่ละส่วนคือส่วนไหน สามารถสังเกตได้โดยการปิดตาครับ ถ้าส่วนไหนหายไปก็แสดงว่าเป็น layer ของส่วนนั้น แต่บาง layer นะครับ เป็น layer ต้นฉบับมันจะไม่มีชิ้นส่วนไหนหายไป เราก็ไม่ต้องแปลกใจครับ ชิ้นส่วนไหนที่คลิกแล้ว มันไม่มีส่วนไหนหายไป เราก็เพียงแค่กด delete ตรงถังขยะลบทิ้งไปครับ ไม่จำเป็น ส่วนนี้คือส่วนข้อเท้าใช่ไหมครับ ส่วนนี้คือส่วนถุงเท้า ส่วนนี้ไม่เห็นอะไรนะครับ เราก็ลบทิ้งได้เลยครับ เป็น layer เปล่า ส่วนนี้เป็นกางเกงนะครับ ส่วนนี้เป็นขานะครับ ส่วนนี้ คราวนี้ครูจะยกตัวอย่างการขยับขาเพียงแค่ข้างเดียวนะครับ เพราะว่าเวลามีจำกัดนะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะงง การที่นักเรียนจะขยับชิ้นส่วนขานะครับ ชิ้นส่วนขามี layer ทั้งหมดกี่อันครับ กี่อัน มีส่วนเท้านะครับ ส่วนถุงเท้าและส่วนรองเท้านะครับ เราจะต้องนำ layer เหล่านั้นมารวม layer กันก่อน เราถึงจะสามารถใช้คำสั่ง bone เพื่อขยับส่วนเท้าได้ วิธีการคือนะครับ นักเรียนคลิกชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งก่อนนะครับ อย่างเช่นครูคลิกที่ขาก่อนนะครับ จากนั้นครูกด Shift ที่คีย์บอร์ดค้างไว้ครับ แล้วก็ไปคลิกที่ถุงเท้าครับ จากนั้นครูก็ไปคลิกที่รองเท้าครับ จะเห็นว่าตอนนี้ layer ทั้ง3 layer นะครับ ถูกคลิกไว้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มีการคลิก จากนั้นเราจะต้องกดคลิกขวาครับ แล้วเลือกคำว่า attribute to layer เพื่อนำ layer เหล่านี้ไปเรียงอยู่ใกล้กัน3 layer ครับ ครูคลิกนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้ layer 3ชิ้นมีการเรียงกัน 1 2 3 เรียงกันแล้วนะครับ เมื่อมันเรียงกันเป็น layer 17 16 15 แล้วนะครับ นักเรียนก็เพียงแค่ Shift ครับ กด 15 กด Shift แล้วไปเลือก 17 ครับ มันก็จะเป็นการเลือก layer 3อันนี้เห็นไหมครับ เป็น layer ของเท้า ถุงเท้า และรองเท้านะครับ เดี๋ยวครูซูมเข้าไปใกล้หน่อยนะ จะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เท้า ถุงเท้า รองเท้าอยู่ใน layer เดียวกัน จากนั้นนักเรียนคลิกขวาและเลือกคำว่านะครับ merge layer การ merge layer คือการเอาวัตถุที่อยู่ในแต่ละ layer มารวมอยู่ใน layer เดียวกัน กด merge layer นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันก็มีการ merge layer ชิ้นส่วนนี้อยู่ในส่วนเดียวกันแล้วนะครับคราวนี้ครูต้องการจะยืดเวลาในการแสดงแอนิเมชันไปที่ 2 วินาทีนะครับ ครูก็กด Shift ตั้งแต่ layer ที่ 2 นะครับ ที่ยังเหลืออยู่นะครับ คลิกที่ 2 วินาที เลื่อนลงมาที่บรรทัดสุดท้ายครับที่ 2 วิ ที่ layer ที่ 14 ครับ เลื่อนลงมาเลย จากนั้นนักเรียนกด F5 พร้อมกันเพื่อขยายเวลาของ layer แต่ละ layer ให้ยาวมาถึง 2s ใช้คำสั่ง F5 นะครับ ปึ๊บนะครับ มันก็จะยืด layer มาแล้ว แต่ layer ไหนเป็น layer เปล่า หมายถึง layer ที่เรานำภาพกราฟิกเหล่านั้นไปรวมกับ layer อื่นแล้วมันจึงเป็น layer เปล่า นักเรียนก็แค่คลิกตรง layer แล้วกดถังขยะลบทิ้งครับ layer เปล่ามันจะมีลักษณะเป็นกลวงๆนี้นะครับ ลบทิ้งเพื่อให้ layer มันน้อยลงนะครับ <coughs> คราวนี้ครูจะไปหา layer ส่วนเท้าที่ครูสร้างไว้นะครับ ชื่อว่าตัวนี้นะครับ ครูเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเท้า ตรงนี้เป็นเท้าขวานะครับ เท้าขวา ครูจะทำ bone ขยับ คือใส่กระดูกแค่เท้าขวาเป็นตัวอย่างนะครับ หลังจากนั้นให้เรียนคลิกเท้าขวาทั้ง layer ครับ แล้วนักเรียนใช้คำสั่งว่า Ctrl B หรือนักเรียนจะเรียกคลิกที่รองเท้าแล้วเลือกคำว่า break apart ก็ได้นะครับ ในที่นี้ครูจะเลือกทั้ง layer นะครับ แล้วคลิก Ctrl B นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้บางส่วนของส่วนของเท้าจะมีการเป็นจุดที่ไข่ปลานะครับ จุดที่เป็นไข่ปลานี่คือจุดที่พร้อมจะใส่กระดูกหรือใส่ bone ให้แล้วนะครับ เพื่อทำภาพเคลื่อนไหว แต่มันยังมีจุดรองเท้าครับ ที่เรากด Ctrl B หนึ่งครั้งแล้วมันยังไม่เป็นจุดไข่ปลา เราต้องกด Ctrl B ซ้ำอีกครับ จนกว่ามันจะเป็นไข่ปลาทั้งเท้าเลยนะครับ ทั้ง 3 ส่วนก็คือเท้าถุงเท้ารองเท้า Ctrl B อีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้เท้าถุงเท้าและรองเท้ากลายเป็นจุดไข่ปลาอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดแล้ว ต่อไปนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับ เพราะเราเลือก layer เท้าขวาอยู่แล้ว ต่อไปเราก็เพียงแค่ไปเลือกเครื่องมือกระดูกครับ ที่ชื่อว่า Bone Tool นะครับ เราจะเลือกให้จุดหมุน จุดแรกอยู่ตรงไหนเราก็ลากตรงนั้น แต่ข้อควรสำคัญคือห้ามลาก Bone Tool ออกไปนอกชิ้นงาน ต้องลากภายในชิ้นงานเท่านั้น อันนี้ครูซูมเข้ามาหน่อยนะครับ ซูมเข้ามาหน่อยครูจะลากจากจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ลากมาเป็นเข่านะครับ เข่าก็ต้องมีข้อต่อใช่ไหมครับต่อไปลากจากเข่าครับ ลงมาที่อะไรครับ ข้อเท้านะครับ ข้อเท้า จากข้อเท้าไปที่ไหนครับ ปลายเท้านะครับ ลากมา ตอนนี้ได้จุดหมุนนะครับ แต่ว่าพอเราทำ Bone Tool ปั๊บนะครับ Bone Tool ปั๊บนะครับ Layer เหล่านี้เนี่ยเขาก็ จะถูกไปสร้างที่ตำแหน่งตัวนี้เรียบร้อยนะครับสีเขียวๆเนี่ยนะครับซึ่งบางครั้ง มันอาจจะเริ่มที่ layer แรกหรือมันอยู่ layer อย่างไม่อะไรครับพอเราสร้างมันมาแล้วนะครับเราเพียงแค่ ทำส่วนที่เกินนะครับออกไปโดยการกด Shift นะครับ แล้วคลิกขวาเลือก remove ครับ เราจะเห็นแค่ส่วนเขียวๆตัวนี้ก็คือส่วนที่เป็น Bone Tool นะครับ ตรงนี้นะครับเราต้องยืดมันมาถึงตรงนี้โดยการกดปุ่ม F5 ครับ เห็นไหมครับ จากนั้น พอได้จุดนี้แล้วเราจะต้องทำจุดเดิมซ้ำอีกจุดหนึ่งเป็นจุดปลายครับเพื่อให้มันขยับหน้าไปแล้วกลับมาคืนนะครับ ครูคลิกที่จุดปลายสุดครับแล้วครูกดปลายสุดนะครับปลายสุด ปลายสุด ปลายสุดตรงนี้ครับแล้วครูกด F6 เพื่อสร้าง Copy ตำแหน่งไว้1อันครับ F6 จุดหน้ากับจุดหลังเป็นตำแหน่งเดียวกันต่อไปครูคลิกจุดตรงกลางครับเพื่อขยับครับ กด F6 ครับ สร้างจุดได้แล้วครูก็ขยับเลยครับ ใช้คำสั่ง selection tool ครับขยับนะครับ ยืดออกไปครับเป็นท่าวิ่งยืดออกไป ประมาณนี้นะครับ ขยับแค่จุดเดียวนะ พอเราแสดงผลครับจุดแรกคือจุดเดิมแล้วก็ขยับขาไปใช่ไหมครับ แล้วก็กลับมาจุดเดิมครับมันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยครับไปกลับไปกลับนะครับนักเรียนสามารถประยุกต์ใช้ ในการทำคลิปวิ่งได้นะครับซึ่งเนื่องด้วยเวลาในการอัดคลิปจำกัดคุณครูก็ขออัดเป็นตัวอย่างก่อนแล้วกันส่วนใครอยากรู้เทคนิคเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวครูจะเอาคลิปเพิ่มเติมมาลงไว้ให้นะครับการทำเป็นท่าแอนิเมชันวิ่งตอนนี้ครูแค่ทำตัวอย่างขาข้างเดียวให้ดูก่อนส่วนใครอยากต่อยอดการทำแบบวิ่งทุกส่วนเดี๋ยวครูจะเอาคลิปเพิ่มเติมลงให้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวครูจะแสดงผลให้ดูนะ เดี๋ยวครูจะแสดงผลให้ดูนะครับว่าหลังจากนะครับ เราทำแอนิเมชันแล้ว ออกมาที่หน้าซีนหลักนะครับออกมาก่อนนะครับคลิกตัวนี้ออกมา กด Ctrl Enter ครับ เห็นไหมครับตัวละครก็มีการขยับขึ้นขยับลงนะครับเราสามารถใช้หลักการนี้ในการ ทำแอนิเมชันวิ่งได้ส่วนการทำแอนิเมชันแบบวิ่งเสร็จทั้งตัวครูมีคลิปอีกคลิปหนึ่ง จะโพสต์ไว้ในข้างๆกันนักเรียนสามารถไปดูได้นะครับว่าเวลาทำคลิปวิ่งแบบเต็มตัวเนี่ยเขาทำอย่างไรสำหรับครูจะนำเสนอเพียงแค่การหาไฟล์มาลงแล้วก็ขยับขาข้างเดียวก่อนเนื่องจากเวลาในการอัดคลิปมีจำกัดคุณครูก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้สำหรับคลิปนี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับนักเรียนนะครับที่จะได้ความรู้ไปใช้ทำแบบทดสอบหลังเรียนหลังจากดูคลิปนี้เสร็จนักเรียนก็สามารถ ไปทำแบบทดสอบหลังเรียนได้เลยนะครับแต่หากใครต้องการเทคนิคในการทำวิ่งแบบฉบับเสร็จเลยนักเรียนก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งซึ่งครูจะโพสต์ไว้อยู่ข้างๆกันนี่แหละนะครับโอเคครับสวัสดีครับ